แล้วก็ถึงขั้นตอนล้างน้ำเปล่านะคะ ให้เด็กๆฝึกล้างจานนะคะ จะได้มีความรับผิดชอบค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องพาวค่ะ พี่แพ้ค่ะ
วันนี้มาชวนทำอะไรคะ
มาชวนเธอล้างจานค่ะ
อ่าพี่แพรวน้องพาวล้างจานเป็นเหรอคะ ก่อนที่จะไปดูพี่แพรวกับน้องพาวล้างจาน ช่วยกดติดตามพี่แพรวน้องพาวด้วยนะคะ กดติดตามเรียบร้อยแล้ว เราไปดูพี่แพรวน้องพาวล้างจานกันเลยค่ะ กดน้ำยาก่อนนะคะ พี่แพรวล้างจานบ่อยไหมคะ
บ่อยค่ะ
แล้วก็ล้างจานค่ะ โอ้โห พี่แพรวนี่ล้างมือโปรมากนะคะ ล้างหมดทุกหลุมแล้วยังคะ ตรงกลางตรงนี้ล้างยังคะ โอเคค่ะ คราวนี้ต่อด้านไหนคะ ด้านหลังค่ะ ข้างหลังเราต้องล้างไหมคะ
ปกติพี่ล้างจานพี่ก็ล้างด้านหลังอยู่แล้ว
เก่งมากค่ะ อ่ะ ช้อนค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปช้อนนะคะ อันนี้จานของพี่แพรวลายอะไรคะเนี่ย
ลาย
มิกกี้เมาส์
มิกกี้เมาส์ของน้องก็มิกกี้เมาส์เหมือนกันค่ะ
แล้วช้อนอะคะลายอะไรคะ ช้อนลายอะไรคะ
โดเรมอน
โดเรมอนใช่ไหมคะ อ้าว เสร็จแล้วล้างน้ำเปล่าค่ะ แล้วก็ถึงขั้นตอนล้างน้ำเปล่านะคะ ให้เด็กๆฝึกล้างจานนะคะ จะได้มีความรับผิดชอบค่ะ โอเค มาแม่เก็บให้ค่ะ มาล้างจานต่อเลยค่ะ เปิดน้ำแรงหน่อยจะได้ทำไมคะ
อ่านค่ะ
อ่า ถูวนไปค่ะ เอาเรียบร้อยแล้วก็พลิกกลับด้านค่ะ โอเค เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ อ่ะ ล้างจานยากไหมคะพี่แพรว
ไม่ยากค่ะ
ชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
ต้องช่วยกันทำงานบ้านใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ เริ่มต้นจาก
ต้องแช่น้ำก่อนค่ะ
ต้องเปิดน้ำใส่จานก่อนใช่ไหมคะ
ก็ทิ้งน้ำค่ะ
อ่า แล้วก็ทิ้งน้ำนะคะ แล้วทำไงต่อคะ แล้วก็ทำการ
ถูค่ะ
ถูจานนะคะ ทำความสะอาดนะคะ ฝึกให้เด็กๆล้างจานนะคะ จะได้มีความรับผิดชอบของตัวเองนะคะ กินเสร็จก็ต้องเอาจานมาวางค่ะ วางเสร็จบางวันก็ล้างบ้างไม่ล้างบ้างนะคะ วันนี้ก็เลยให้น้องๆล้างจาน ฝึกล้างจานนะคะ ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะคะ ข้างๆด้วยค่ะ ข้างๆด้วยค่ะ ถูไปค่ะ ให้รอบเลยนะคะ เรียบร้อยยังคะ จะไปเปิดน้ำล้างแล้วเหรอคะ ลืมช้อนเหรอคะ ล้างให้สะอาดค่ะ สะอาดแล้วยังคะ ดูก่อนค่ะ เรียบร้อยแล้วก็เอาฟองน้ำเก็บที่ค่ะ เอาฟองน้ำเก็บที่ค่ะ อ่า แล้วก็เปิดล้างช้อนค่ะ อ่า อันนี้ล้างจานเสร็จเรียบร้อยนะคะ อยู่ในขั้นตอนล้างน้ำเปล่านะคะ เอามือถูๆด้วยค่ะ หน้าหลังให้เรียบร้อยค่ะ ล้างได้ไหมคะ
ล้างได้ค่ะ
อ่ะ ล้างไปค่ะ สะอาดดีนะคะ น้องพาวล้างจานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่แพรวน้องพาวล้างจานเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ล้างจานยากไหมคะ
ไม่ยากค่ะ
อันนี้ล้างเป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วคะ จำไม่ได้เพราะล้างบ่อยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เด็กๆต้องช่วยคุณพ่อคุณแม่ล้างจานฝึกล้างจานนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
งั้น
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย อย่าลื กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่แพรวน้องพาวด้วยนะคะ บ๊ายบาย